ผมก็ได้มาถึงบ้าน เพื่อนที่เรียบร้อยเป็นบ้านสวนนะครับเนื้อที่ประมาณ5 ไร่ก็จะมีป่ารอบๆนะครับ ผมไปเดินมาก็ได้ของกินมานิดหน่อยนะครับนี่หน่อไม้มะพร้าว มะรุมนี่เอาไว้ต้ม มะนาวแล้วก็นี่ หม้อกับหวดครับเอาไว้หุงข้าวเย็นนี้นะครับเราก็จะมาพักที่นี่1 คืนนะครับเจ้าของบ้านก็อยู่ข้างบนนะครับผมก็จะอยู่ข้างล่าง เพราะว่า เราไม่อยากขึ้นไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขานะครับ ข้างบนเขาห่วงมากคือแบบว่า เดินขึ้นไปก็ไม่ได้ครับผมก็ไม่รู้ทำไงอยู่ข้างล่างก็ได้
กูเอก ขึ้นมาทัว
นั่น
ขึ้นมาแทงกัน
<laughs> บ้านสวนครับนานๆก็จะมากันทีนะครับเพื่อนเขาทำไว้ ปีนี้พอดีว่าติดโควิดก็เลยไม่ได้พากันมาบ้านก็จะรกหน่อยแต่มีผมคนเดียวเนี่ยแหกกฎแหกคอก มาก็ไม่เชิงว่าแหกหรอกก็มันถึงระยะเวลาเราก็มาเที่ยวเพราะว่าเพื่อนเขาก็ตัดหญ้าตัดอะไรไว้รอเราก็ไม่อยาก ให้ เสียเที่ยวนะเราก็เลยมาสักหน่อย วันนี้อากาศดีนะครับวันนี้เป็นวันที่2ที่อากาศที่เย็น บ้านก็มีระเบียง เดี๋ยวเย็นนี้เราก็จะไปหาซื้ออะไรมากินนะครับไม่รู้ว่าจะทำอะไร
ปกติน้ำจะเป็นน้ำแข็งแบบแข็งโค้กแต่อันนี้ไม่โค้กครับ จะเป็นเหมือน
บ้าน ผมก็อยู่ง่ายๆผูกเปนอน
วุ้นครับ จะเป็นเหมือนวุ้นเบียร์ครับ เป็นน้ำแข็งนิ่มๆครับ
ข้างหลังก็มีสระน้ำนี่ห้องน้ำ โอเคหมดละบ้านก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวไว้มีอะไรกินก็จะถ่ายให้ดูต่อไปนะครับสวัสดีครับรถไม่ได้เสียนะครับแต่ว่าเพื่อนไม่มีเพื่อนนั่งไปด้วยผมก็เลยต้องเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นกระบะ เพื่อที่จะกลับกรุงเทพนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับวิธีการเอาขึ้น
เอายังไง
ฮะ
ฮะ
อ้าวไป นั่นไง มาเดี๋ยวผมเองเดี๋ยวผมขึ้นเอง
เย็นเอา อะไรวะ นักตายตายหมดเลยเดี๋ยว เห็นจังไหนวะ เดี๋ยว เห็นจังไหนวะเห็นรถอยาก
โอเคนะเสร็จแล้วนะโอ้โหไงฮะ ตอนแรกเพื่อนบอกว่าจะขับขึ้นนะครับแต่ ไม่พีฝีมือ ถ้าผมขับขึ้นนี่กระจกหลังนี่ทะลุแน่นอนครับ โอเค โห ไม่ได้ปลุกเพื่อนเลยว่ะ
มัดได้เหลือยาว
โอเคนะครับเรียบร้อยการรัด มีเชือกสองเส้นนะครับดู นี่เชือกสองเส้น ขาตั้งไม่ต้องครับไม่ต้องลงเพื่อนบอกอยู่ที่เชียงใหม่ เป็นไง
นี่ save อีกทีหนึ่ง
นี่มี save ด้วย โอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันนะครับทริปหน้านะครับเดี๋ยวผมพาไปหลงทางที่ไหนอีกอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
ไปได้ยันเชียงใหม่
แล้ว เดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ